ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ปฏิบัติต่อตัวเอง ปฏิบัติ ซึ่งกันและกัน มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างสุขสงบร่มเย็น เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ไม่ทำอันตรายให้กับตัวเอง ไม่ทำอันตรายให้ซึ่งกันและกัน อันตรายที่มาจาก ธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในตัว ให้กิเลส เดินทาง ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส เข้ายึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่กันอย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตา ไม่อุเบกขา ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากร่างกาย ออกไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรม กิเลส รุกพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปยังส่วนต่างๆ เพื่อยึดธรรมยึดธาตุซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นโครงสร้างกทมขอที่คนสัตว์สิ่งของ อยู่กันไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไว้ในซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่หนาแน่น ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้ กิเลสบังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ กิเลสที่มีอยู่มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลส รุกพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร เป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวงว่า ทำให้ชีวิต เป็นอย่างอยู่ เจริญรุ่งเรืองมั่นคง ด้วยซาก คนสัตว์สิ่งของที่เพิ่มมากขึ้น กิเลสบังคับหลอกลวง ให้เพิ่มจำนวนปริมาณ ซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อเพิ่ม ทำกิเลส เข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยอม เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ให้ยึดพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่น รวบรวมรักษากิเลส ให้กิเลสรุก พื้นที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส รุกเข้าหา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยรุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด ทำให้ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ใหม่ๆ เข้าแทนพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด ของธรรมกิเลส เป็นไปตาม พลังงานละเอียด ของธรรมกิเลส ที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรัก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เมตตาไม่กรุณา ไม่มุทิตาไม่อุเบกขา กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการขาดแคลน อาหาร ที่เป็นพืช แร่ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกาย ของพืช แร่ธาตุ มีกิเลส เข้าแทนพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากร่างกายของ พืชแร่ธาตุ ทำให้ร่างกายของพืชแร่ธาตุ มีกิเลสกำกับบังคับควบคุม ไปตามเครื่องจักรละเอียด ของธรรมกิเลส ไปตามพลังงานละเอียด ของธรรมกิเลส ทำให้ พืช แร่ธาตุ ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พืชแร่ธาตุ ที่เป็นอาหาร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง มีกิเลสเพิ่มมากขึ้น กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากร่างกายของ พืชแร่ธาตุ ทำให้คุณภาพ อาหารจากพืชแร่ธาตุลดลง จำนวนปริมาณลดลง ขาดแคลน อาหาร ที่เป็นพืช แร่ธาตุ กิเลสนำเสนอ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อไม่ให้ คนสัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยนเป็นการรวบรวมรักษากิเลส ให้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของในซาก คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับควบคุม หลอกลวง ให้อยู่ใน บูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ให้เคารพ เลื่อมใสศรัทธาบูชา ยัน คนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่เจริญรุ่งเรือง ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าได้รวบรวม BARAMI ที่เป็นการรวบรวม BARAMI จาก การทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสทำให้ คนสัตว์สิ่งของไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่มีที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต ที่ปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอด กิเลสให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน อยู่อย่างอึดอัดคับแคบ ไม่กว้างขวาง ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า อยู่อย่าง ยอมแพ้ เป็นทาสรับใช้กิเลส พ่ายแพ้ ให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิต เป็นอย่างอยู่ ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ วนเวียน ชีวิตเป็นยังอยู่ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ กิเลสสร้างให้เป็นวัฏฏะสงสาร สร้างอบายภูมิ กิเลสบังคับปิดบัง ให้ยอมสภาพ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ออกไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กับ วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เกิดจากกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง สร้างความละเอียด จากธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแลนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากวัตถุดิบ ที่เป็นธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ปกติเป็นทานศีลสมาธิปกติศีลห้าเป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ได้ธาตุใหม่ๆจากทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดไป